ทำทำทำสวัสดีสวัสดีสวัสดีหนีเลียหูหนูเลีย เฮ้ย อยากอายเนาะจักบอกอีหยังนะข่อยนี่ก็ได้นะครับนะภาษาสำน้อยอ่านี่ครับพามาดูธุรกิจขนาดเล็กของค่อยครับของตุกค่อยนะครับนี่ครับตอนนี้เนาะจะเป็นหนูที่ผมเลี้ยงไว้อันนำมาผสมกันเขาง่ายคือว่าเซิงกันนะครับภาษาไทยภาษาลาวคือว่าเซิงกันเซิงกันเซิงกันนี่ครับเนาะโอ้ยไม่ไม่หยาบคายนะครับผมผมเป็นคนจังไรครับนี่ โทษทีนะครับเนาะถ้าไม่จังไรไม่ใช่ผมครับผมนี่ครับผมท่านนั้นท่านนี้แม่แม่ครับ นั่นจะเป็นหนูพันธุ์ใหญ่นะครับนี่อันนี้หนูตัวเมียจะเป็นหนูที่บ้านผมครับนั่นนะหนูตัวใหญ่มันจะเป็นหนูหนูยังวะ หนูไอ้ที่ผมซื้อมาจากไอ้บ้านกูนะครับนะที่ว่ามันตัวใหญ่ๆครับเนี่ยพันธุ์นี้พันธุ์ใหญ่ครับผมนี่ครับผมมันเพราะว่าขังใส่กันประมาณสองมือครับเพราะว่ามันเซ็ตตอนนั้นเซ็ตแท้ครับเซ็ตได้ก็เซ็ตแท้แน่นอนครับผม <laughs> เอ้ยนี่แหละครับผมจะกัดผัวตายนะครับนี่แหละครับตัวที่ว่ามันกัดผัวมันตายนะครับตัวที่ว่าผมถ่ายเป็นวิดีโอให้เบิ่งชุดก่อนนะครับนะตัวนี้ละ นี่ครับตัวกินผัวครับผมถ้ามีแห้งน้ำกันจะไปกินเขานะครับเนาะโอ้แย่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 จังไรครับผม อ่าผมจะรออยู่ประมาณเดือนนี้ก็อีกประมาณสองเดือนนะครับมันต้องยังไงมันก็ต้องตั้งท้องโอ้ยครับอย่าตะบูหยาดเบี้ยวเนาะเอาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนผมนี่ก็ได้นะครับตายเลยแม่แม่ครับนะครับหนูพันธุ์ใหญ่กับหนูพันธุ์ที่จะตานั่นนั่นมันคู่ผมครับนั่นนั่น นี่ครับหนูพันธุ์ใหญ่นะครับมันจะตัวใหญ่กว่าหนูบ้านเขานะครับเนาะหนูบ้านเขาอันนี้จะพันธุ์พันธุ์พื้นบ้านที่ผมเอาซื้อมาทำเขาแปดตัวสี่สิบบาทนะครับนี่ตัวแม่นะครับเนี่ยอยู่กับผมประมาณปีหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะ ออกตัวนี้รู้สึกว่าออกลูกดูก็มั่วนี่ออกลูกได้หลายลูกดกนะครับเนาะปกติผมซื้อมาที่ว่าชุดแปดตัวฮะเอ้ยแปดตัวสี่สิบบาทมันจะออกลูก สามเดือนสองโตไปประมาณนี้ครับแม่หนึ่งเนาะอันนี้แม่นี่ คุณกับผมที่สุดครับแล้วก็ออกลูกหลายสุดตัวนี้อยู่ประมาณเก้าถึงสิบตัวครับนี่นี่ครับนี่ได้ตัวเดียวนี่ละ นี่ผมเลยจับมาผมเอาผสมหลายเทียครับนี่ชุดนี้รู้สึกว่าหนูพันธุ์ใหญ่กับหนูตัวพันธุ์บ้านเฮาเนี่ย มันเป็นหนูคนละสายพันธุ์ครับเนาะแต่ผมจับผสมไปแล้วมันก็เออออกลูกมาได้พอดีครับผมเนี่ยน้ำหนักดีครับผมมัน <coughs> แต่ยังไงกับประมาณนี้ประมาณสามเดือนผมจะอัปเดตคู่นี้เบิ่งนะครับมันจะตัวใหญ่ขนาดไหนครับออกลูกมีลูกเลี้ยงเต็มที่ประมาณให้ผมให้เวลาเต็มที่สามเดือนครับจังไดก็มีลูกจังไดก็มีเป็นเด็ดเป็นแท้แน่นอนครับผมรับประกันโดยโดยผมนี่แหละครับเนาะภาษาสำน้อยโอเคนะครับเนาะสวัสดีผีเรียไม่เรียดีกว่าวันนี้ครับ <coughs> มันเทปบ่อยไปเรียมันติดแถวครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลโอเคนะครับเนาะสวัสดีสวีดัสครับผม